เอยโยสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่นะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA YZF-R15 นะลูกค้านะ คันนี้สวยๆ แต่งเต็มรอบคันเลยนะฮะ เป็นตัว V3 นะครับลูกค้า ของแต่งเต็มๆแบบนี้นะ มือเบรกมือคลัตช์ปั๊มบนแต่งนะ มีครอบถังกันรอยมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะไล่น็อตทองเกือบทั้งคันเลย เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานสภาพสวยๆ กิ๊บๆนะ ท่อได้มาเป็นท่อแต่งนะของ SC Project นะครับลูกค้า คันนี้ใส่วินมาด้วยนะครับผมนะ วินมานะสวยๆเลยนะครับ เจ้าคันนี้ชิวหน้าแต่งนะ โหสวยมากสภาพ กิ๊บๆเลยลูกค้า ไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับผมสวยๆเลยเจ้าคันนี้คือแต่งรอบคันใครได้ไปนี่คุ้มมากๆ และที่สำคัญคันนี้เข้ามาใหม่แค่คันเดียวนะฮะ นะทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับผมนะ เรามาดูเลขไมล์กันหน่อย เจ้าคันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ 30,000 โลครับลูกค้านะ เรามาฟังเสียงท่อแต่งกันหน่อยดีกว่านะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องครับผม ท่อลั่นๆเลย ประมาณนี้เลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ